สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ วันนี้ ผมกลับจากอำเภออะไรนะช่างทอนลืมอีกแล้ว
โพนพิสัย
อำเภอโพนพิสัยที่ไปซื้อรถรถรถบัสแอร์เนาะ ที่แรกว่าจะทำคอนเทนต์เดียวกันก็เลยทำแยกเป็นคนละคอนเทนต์ ผมจะพาทุกท่าน
อันนี้ต้นเอาดิ
<laughs> เด็กๆโบก ผมจะพาทุกท่านไปดู ไปดูรถอ่า รถยาหม่อง รถยาหม่องครับพอดี ผมก็เคยซื้อคันหนึ่งในทีมงานเขาอะนานแล้วนานน่าจะเป็น เกือบเกือบห้าปีถึงสิบปีแล้วมั้ง ที่ผมซื้ออะแล้วทีนี้คันนี้เขาบอกว่าเขามีเบอร์โทรผมเก็บไว้โอ้ ยอมรับเลย <laughs> ก็เลยโทรมาบอกผมว่าไม่ได้ใช้แล้วอยากจะขายเดี๋ยวผมจะไปดูนะฮะว่ามันจะเครื่องฉายหนังยังอยู่ไหมรถยังเป็นลักษณะยังไงสภาพแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับผมตอนนี้ผมตีกลับมาครึ่งทางละใกล้ถึงละเดี๋ยวไปดูกันนะครับไป ไปดูรถ โบราณยาหม่องตาถ้วยทองกันครับผม
บอกนั่นนะ
โอเคถึงรถแล้วครับสวัสดียังเป็นทางการพ่อสวัสดีครับอ่ะ
ครับ
เอ๊ะแล้วพวกเครื่องฉายพวกอะไรยังอยู่ข้างในไหมอ่ะ
เขาเอาไปหมดแล้วสระบุรีสระบุรีเข้าไป
เขาไปหมดแล้ว เอาไปแล้วอ๋อเหลือแต่ตัวรถ
เหลือแต่ตัวรถนะ
อ๋องั้นเดี๋ยวขอดูรถก่อนเนาะ สรุปก็คือเครื่องฉายไม่อยู่อ่ะ เหลือแต่ตัวรถ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่ารถจะเป็นยังไงนะฮะ สวัสดีครับอ่าขอดูรถหน่อยนะครับ เออโอเคเดี๋ยวดูก่อนว่าเครื่องเป็นอะไรยังไง อ่ะน่ารักดีคันเล็กๆน่ารักช่างทอนมาดูรถหน่อย ดูเฟืองท้ายนะฮะอึ๊บ อ่าโอเค เฟืองท้ายเป็นแบบนี้ แล้วก็ ข้างใน ข้างในครับอ่ะช่างทอนขึ้นก่อนเลย เครื่องฉายไม่อยู่แล้วนะ
ครับ
อ่ะ
ฟิล์มก็น่าจะไม่เหลือ
ฟิล์ม
เขามาแค่เงา
แล้วหนังยังอยู่ไหม
หลังเขาคนบ้านนี้มันซื้อไปหมด
หนังเขาก็ซื้อไปหมดแล้วอ๋อ อ่ะช่างทอนเครื่องอะไรครับ อึ๊บ
ก็เสีย
ใช่ครับใช่อยู่ซุปเปอร์เสีย
สี่สูบใช่ไหม
ใช่ครับ
อึ๊บ
เขาเรียก ดับเบิลยู อะไรนั่นแหละ
อ่าเครื่องสี่สูบนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูโค้ดชัดเซียน ช่างทอนไป
ถ้ามาเส้นไหนกันเนี่ยมาทางศรีธาตุ
โอ้ใช่ครับวิ่งวนลัดเลาะมาเลยจากไอ้
ชัยวานแล้ววิ่งตรงเส้นในมาเนี่ยมาออกศรีธาตุแล้วเลี้ยวขวาศรีธาตุ
จากนู่นอ่ะ อ่ะ ช่างทอนดูหน่อยครับ
มาเข้าทางกระนวน
ไม่เห็นใช่ไหม
ใช่เพราะว่าไปเอารถไปอะไรนะ
เห็นไหม
ดู YouTube แล้วเขาจะใช้เครื่อง
อืม
นี่ให้สองเครื่องนี่ให้เจ็ดร้อย
เขาขอดูเล่มหน่อย
เล่มอยู่ในรถเดี๋ยวนะ
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อย อ่ะดูกันไปนะครับเสียดายครับที่เครื่องฉายไม่อยู่แล้ว
พวกสระบุรีมันเอาไป อนุรักษ์ห้าสิบชุดมันซื้อทั่วประเทศเลย
อ๋อเขาซื้อไปหมดแล้ว
อ่าเขาเอาไป เขามาแข่งสองครั้ง
อ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อครับผมอ่าเจอแล้วนะครับ
ขอเข้าห้องน้ำหน่อยครับ
ตรงไปไหนก็ได้
อ่ะช่างทอนเข้าห้องน้ำอ่ะโอเคเดี๋ยวผมดูเอกสารกับพ่อก่อนเนาะ
หรือจะเข้าในบ้านเลี้ยวซ้าย
แล้วก็เดี๋ยวช่างทอนออกมาเรามาดู
ข้างนอกมัน
อีกครั้งหนึ่งว่าอะไรเป็นยังไงครับผม
เมื่อตรงนั้นนะ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู เล่มดูเอกสารกันเนาะ
ทำอะไรก็ปวดหลังปวดเอว
ใช่ครับตั้งแต่ฉีดวัคซีนมาใช่ไหม <laughs> อ่ะ
นั่งหน้าบ้านก่อนก็ได้
อ่าคันนี้น่าจะเหมาะกับเป็นทำเอาไปทำรถบ้านเหมาะนะ
คนตายาย
เอาไปทำรถบ้านเหมาะเลยนะคันนี้นะ
เหลนไม่ใช่หลาน
เล่น
เป็นทะเบียนธรรมดานะ
ลูก
ธรรมดา
เป็นทะเบียน
ของยังไม่
ทะเบียนธรรมดาแบบนี้วิ่งได้ทั่วไทยใช่ไหมครับ
ทั่วไทย
อ่าทะเบียนแบบนี้วิ่งได้ทั่วไทยนะพ่อเขาบอกแล้ว นี่ครับเป็นรถในตำนานอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมมาเจอ ยาหม่องน้ำตาถ้วยทองนะครับ
วิ่งผ่านหน้าบ้านเราประจำ
วิ่งผ่านวิ่งผ่านหน้าบ้านเราประจำใช่ไหมแล้วเราก็ได้ซื้อยาจากรถคันนี้ด้วยคือรถ คือรถคันนี้ครับรถขายยายาหม่องคันนี้จะวิ่งผ่านหน้าร้านผมแล้วพ่อแกก็แวะเข้าไปร้านผมอยู่นะ แล้วก็แกจะไปจอดประจำอยู่วัด อยู่ที่อ่า ตำบลหนองแปน
มันมันจะเป็นคนหนองแปนอยู่แล้ว
เนี่ย จนจะเป็นคนหนองแปนไปอยู่หนองแปนตลอด <laughs> อยู่หนองแปนแถวๆร้านผมครับแล้วทีนี้
มันก็รู้จักชาวบ้านนี่นี่บ่อย
พอดี ก็มีเบอร์ผมแล้วแกโทรโทรหาผมอะ
บ้านบ้านจะ
บอกว่าเอ้าไม่ได้ใช้แล้ว
บ้านลุงเลย
เลิกได้ขายแล้วแหละตอนนี้
โตอยู่อยู่ป่า
มาซื้อรถให้หน่อยผมเลยวิ่งมาดู
อำเภอไหนได้
สำหรับท่านที่จะเอาไปทำรถบ้านรถอะไรเหมาะเลยนะคันนี้ไม่ใช่เหมาะธรรมดานะเหมาะมากนะ
อ่า
ผมบอกก่อนคันนี้เครื่อง ดับเบิลยู โอ สี่ ดี เฟืองท้ายเป็น เอฟ บี อาร์ โค้ดชัดซีเป็น เอฟ ซี สอง ดับเบิลยู เอ อี เค นะครับคันนี้ ดับเบิลยู เอ อี เค ไหมช่างทอนอ่าตัวนี้ ถูกรุ่นด้วยนะเป็นซุปเปอร์เซียด้วยนะคันนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมดูเอกสารเล่มสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุยราคากันก่อน นะครับเดี๋ยวผมดูเอกสารแล้วคุยราคาก่อนนะว่าจะจบได้ไหมคันนี้ครับผม โอเคครับคุยกันจบเรียบร้อยแล้วคันนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะ อ่า สายรถบ้านมาสายรถบ้านมาครับ สายรถบ้านมามาคุยกันเดี๋ยวช่างทอนดูข้างในคันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเอา
อ๋อ
ไม่ได้เอากลับวันนี้ช่างทอนเผื่อแบตเตอรี่ไม่มีไฟ
ไม่มีครับ
มีมีมี
ฮะมัน
ชาร์จชาร์จเรียบร้อยแล้ว
เอาถ้ามีขับกลับเลยยิ่งดีแล้วช่างทอน
แต่ไม่แต่มันยังไม่ได้สตาร์ทเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาก็ได้มั้งพูดถึง
มันมันเหมือน
ถ้างั้นพรุ่งนี้
ขึ้นขาว
เอาเอางั้นงั้นเอางี้
เพิ่งสตาร์ทมานะเพิ่งชาร์จมาเรียบร้อยแล้ว
งั้นพรุ่งนี้เราค่อยมาเอาเนาะช่างทอนเนาะไปเดี๋ยวเราดูข้างในหน่อย อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ สำหรับสายรถบ้านนะโทรหาผมนะคันนี้ผมว่าไม่ต้องได้แต่งเติมอะไรเยอะแล้วก็ทะเบียนก็เป็นป้ายธรรมดาแล้วไม่ได้ติดไม่ได้ปิดป้ายสามศูนย์ไม่ได้ปิดไม่ได้ติดป้ายเส้นทางนะฮะคันนี้
วิ่งได้ทั่วประเทศ
วิ่งได้ทั่วประเทศเป็นป้ายธรรมดาคันนี้น่าทำรถบ้านมากๆผมบอกตรงๆ อ่าเป็นเครื่องรุ่นประหยัดด้วยแล้วตรงนี้แผ่นอย่างเงี้ย
น้ำมันประหยัด
เราใช้เราใช้ลักษณะแผ่นปิด แผ่นปิดนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยแผ่นปิดอย่างเงี้ย
ที่นอนได้เลย
ทำเป็นใช่เป็นที่นอนอยู่แล้วแล้วก็ข้างในก็ มัน work อ่ะ
ที่ตู้ ตู้ลำโพงเราก็ไปตัดออกแล้วมาปิดปิดเหล็กตรงนี้ก็ได้
ใช่ครับพ่อมัน work อ่ะแล้วก็เครื่อง
ออกออกเหล็กก็จบนะ
ครับผม
ไอ้พวกนี้ไปตัดออก
แล้วก็เครื่องเนี่ยนะ บอกตรงๆว่า พ่อดูแลรถ
สุดยอดครับ
พ่อดูแลรถดีมาก
ใช่
พ่อพวงมาลัย power ไหมเนี่ย
ไม่ไม่รุ่นนี้ไม่ใช่ power
ไม่ใช่ power เนาะแต่ก็ เบาไม่หนักใช่ไหม
ไม่หนักไม่หนัก
อ่าโอเค
สูบลมเก้าสิบนี่
ตัวนี้เป็นรถ
หมุนเหมือน power เลย
อ่าสูบลมกระสิบเหมือนหมุนเหมือน power ตัวนี้เป็นรถแท้รถห้างมือเดียวใช่ไหมพ่อ
อืม มือเดียวมือเดียว
ของพ่อมาก็คือไม่ได้ต่อไปจากใครเลย
ตั้งบริษัทซื้อมาเนี่ยผมขับคนเดียวไม่ได้ผ่านมืออื่นเลย
อืม
เออนี่นี่แหละครับถึงดูแลดีครับนี่คันนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับไปเจอกันที่ร้าน
ผมดูแลรถคนคนเดียวเลย เพียงแต่เพียงแต่ตัวถังเขาให้ไปไปทำสีผมไม่ไปทำบริษัทเรียกเขาว่า
อ๋อ
อ๋อ
เข้าไป
ให้ทำสีใหม่
เออ
เรียกให้ไปทำสีพ่อไม่ไป
ผมเสียดายรายได้
<laughs> <laughs> ถ้าไปทำสีมันกัน
ทำสีอย่างน้อยก็สองเดือน
ใช่มันนานนะพ่อเนาะ
แล้วแล้วเรารายได้สองเดือนเราก็ได้เท่าไหร่นะ
อ๋อใช่ครับพ่อนี่นี่คันนี้ครับ
ก็เลยบอกเอาคนอื่นไปก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมกับช่างทอนจะมาขับ จะมาขับแล้วก็เดี๋ยว ทำเป็น ช่วงท้ายคอนเทนต์เนาะช่างทอนขับกลับด้วยเนาะว่าเครื่องมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมมาขับกลับครับวันนี้มืดแล้วอ่ะโอเค
ไอ้ตัวนี้มันล็อกไม่ไม่อยู่ไอ้ที่ผมเอาไว้เชือกข้างใน
ไปเจอกันที่ร้านเดี๋ยวพรุ่งนี้มาขับกลับครับผม
คือ
มาถึงแล้วครับอ่าวันนี้ จะขับกลับครับ
มันต้องดึงตัวนี้นะตัวนี้
แป๊ก
ปักแป๊ก
ตอกแป๊กอ่าดูครับเดี๋ยวพ่อเขาจะสตาร์ทนะ
อันนี้ไฟแสบตูด ไฟที่มันเป็นขาวๆข้างหลัง
อ๋อ
ถ้าอันนี้ไฟหลังคา
นี่ไฟหลังคา
อืมอันนี้ไม่ใช้
ครับครับ
บางตัวก็ตัด
กำลังบอกระบบกันครับ
โอเคครับ
ดูครับครั้งเดียวจะตึ้งไหม
ซึ่งไม่ใช้ก็ติดอยู่
อ่าช่างทอนมาดูเครื่องหน่อย โอ้ นี่ครับ แหลมเลย
ไอ้นี่ไม่รู้มันสายอะไร ลูกน้องผมมันเอาไปทำงานสมุดปราการ
นี่เหรอ
แล้วไอ้ทรานซิสเตอร์ไม่ติด มันเลยไปเดินสายอะไรพวกนี้แต่ไม่เกี่ยวกับในนู้นหรอกบางตัว
โอ้ อ่าโอเค
ไม่ได้ใช้หรอกนะ
ตัดออกจากแผ่นแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราลงไปดู ให้พ่อถอย เนี่ยครับเดี๋ยวเราลงดูข้างล่างนะ อ่ะ อ่าสวยจังมายืนแบบนี้ มันมีความคลาสสิกอะสายรถบ้านอย่าพลาดนะ ใครเร็วคนนั้นได้นะคันนี้นะ มีไม่กี่คันในประเทศไทยนะผมบอกก่อน <laughs> ใครเร็วคนนั้นได้นะครับมีไม่กี่คันในประเทศไทยนะ อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวถอย พ่อกำลังบอกระบบช่างทอนครับเดี๋ยวเราดู เดินอ้อมมาดูฝั่งนี้นะฮะ ดูฝั่งนี้ครับ ดูครับ ยาหม่อง หม่องน้ำตาถ้วยทองนะฮะ เนี่ยเหลือไม่กี่คันแล้วครับในประเทศไทย ใครมีคนนั้นเท่เท่กว่าใครเพื่อนเลยผมบอกตรงๆครับชุดนี้ อ่าเดี๋ยวก็บอกกำลังบอกระบบกันครับว่าอะไรยังไงครับกับช่างทอนครับ นี่ครับ
ว่า
เก็บสีนิดหน่อยก็เรื่องธรรมดาครับตามอายุครับ
ตั้งเป้า
ทำสีทำอะไรนิดหน่อยอ่าถอยเลยครับ ปึ๊บ โอ้ดูครับ ดูครับดู ดูครับดูครับดูครับโอ้ ผมชอบตรงมีความคลาสสิกในตัวครับผมบอกตรงๆนะ เพราะว่ารถที่ไม่เหมือนใครคนเราที่จะเล่นถ้าจะเล่นรถอ่ะต้องเล่นอะไรที่มันไม่เหมือนใครครับแล้วคันนี้ไม่เหมือนใครครับไม่ไม่มีใครมีนะ น้อยอ่ะ มันคือมันไม่ไม่ได้มีเกินไม่ได้มีทั่วไปอ่ะ เนี่ยมีความคลาสสิกด้วย สมัยตอนเป็นเด็กใครเคยไปดูหนัง ฉายจากรถยาหม่องแบบนี้บ้างครับอ่า เอฟ ซี เราใครเคยแบบนี้มั่งดูครับดูดูดู ดูครับคลาสสิกอ่ะสวยอ่ะ สวยคลาสสิกบอกตรงๆ <laughs> อ่ากำลังบอก อ่ะ นี่ครับดูครับ เคลื่อนออกมาแล้วครับ ขนาดจอดเป็นปีสองปีรถแทบจะไม่มีควันเลยนะครับ ดู ขนาดจอดเป็นปีสองปีรถแทบจะไม่มีควันเลยดูครับ อ่ะเดี๋ยวดู แต่ช่างทอนวิ่งนะฮะโอ้สวย เกลือแร่ชนิดผงตรงนี้ดูดูดูครับ ตรงนี้เป็นโทรโข่งตรงนี้เป็นสปอตไลท์นะ นี่ครับฉายสปอตไลท์ตอนฉายหนังอะ แล้วแล้วมาดูฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้เหมือนกันครับสปอตไลท์โทรโข่งแล้วก็เวลาฉายหนังจะเปิดตรงคำว่าพาราเซตามอลนี่ออกแล้วก็ฉายนะฮะ ฉายออกมาแล้วตัวนี้เป็นตัวม้วนม้วนฟิล์ม ตู้นี้มันตู้อะไรเนี่ย โอ้เป็นตู้เก็บของอ่ะ โอ้โห อย่างเท่โอ้สุดๆบอกตรงครับ สุดๆครับอย่างเท่ครับแบบนี้ ดูฮะ ไอ้ย เนี่ยครับอย่างเท่ครับสุดๆครับ ช่องนี้ช่องแบตเตอรี่ อย่างเท่เลย
เก้าห้านะ ใช่ มันไปเอา
ดูครับ
W อะไรมาใส่
เท่สุดๆเห็นแล้วชอบ
สามร้อยกว่าแรง
<laughs> ฮะ จะขอเมียไว้ ทำรถบ้านซะบ้อคันนี้ <laughs> อ่ะโอเคช่างทอนอ่ะช่างทอนขับกลับเลย เดี๋ยวเดี๋ยวตามตูดอ่ะโอเคครับเดี๋ยวให้ช่างทอนขับกลับนะครับ ไฟเลี้ยว ได้
ใช้งานประจำ
เดี๋ยวขับไปส่ง
งานโควิดเฉยๆ
ขับไปส่งแล้วก็ไปเที่ยวกัน ไปเลย โอเคครับ ปึ๊บปึ๊บอ่าเดี๋ยวเราไปถามช่างทอนกันว่าเกียร์มันเป็นยังไงเข้าง่ายไหมหรืออะไรยังไงครับเดี๋ยวเราเข้าไปถามช่างทอนกันนะครับ
สัมภาษณ์ช่างทอนกัน
อืม ดูครับ แวบไฟเลี้ยวก็ออกหมดทุกข้างอยู่นะ ถือว่าโอเคเนี่ยไฟเลี้ยวอะไรก็ วับช่างทอนเลี้ยวเข้าปั๊มละ เดี๋ยวเราไปถามช่างทอนกันว่าเป็นยังไงมั่งนะครับ วนไปแล้ว เกลือแร่ชนิดผงไอ้ ดูครับช่างทอนเข้าช่องจอดแล้วครับ จอดต่อนี้ก่อนก็ได้ โอเค เดี๋ยวผมคุย เสียงเสียงเครื่องดีจัง ผมชอบเสียงเครื่องอ่ะรถคันนี้ ดูครับเดี๋ยวถามช่างทอนก่อน ว่าเป็นยังไงบ้าง ช่างทอนเป็นไง
โอเคครับ
เกียร์เข้าง่ายป่ะ
เกียร์เขาง่าย
เออเกียร์เข้าง่าย
เดินเกียร์ก็ง่าย
โอ้ไอ้มักเสียงเครื่องว่ะ
สุดยอดเลย
ดูครับพอออกมายืน
หายแล้วควันหายแล้ว
ควันหายแล้วครับมันรถจอดนานเฉยๆ เนี่ยครับเดี๋ยวขับกลับ คันนี้จะเป็นของใครนะฮะสายรถบ้านไม่ควรพลาดนะครับคันนี้อ่าโอเคท้ายคลิปแล้วนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมนะตัว B กับตัว T แปด ห้า หนึ่ง สาม ย้ำนะครับ บี ที แปด ห้า หนึ่ง สาม หรือว่าท่านจะ อ่า ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรผมก็ได้ ได้ทั้งสองเบอร์เลยอ่าโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับคันนี้จะเป็นของใครสายรถบ้านอย่าพลาดนะคันนี้นะ ขอบพระคุณมากๆครับ